มาครับพอดี
ตอนนี้มาชม ทำความสะอาด คอกครับ คอกสามารถเปิดปิดได้เนาะ นี่ครับคอก แต่ถ้าทำความสะอาดก็จะเอาวัวไปไว้ฝั่งโน้นครับ ง่ายต่อการจัดการครับ ฝั่งนี้จะเป็นเทปูนหมด นี่ครับ ทำความสะอาดเสร็จก็จะเอาวัวออกมา เก็บแล้วก็ล็อก เนี่ย ใช้ใส่เหล็กเป็นหลิ่มนะ หลิ่มล็อก นี่ครับ ตอนนี้ เอาเฮ็ดความสะอาดแล้วก็ให้กินหญ้าใช่ไหม
ปล่อย 4 โมง
ฮะ 4 โมง 4 โมงยังให้อาหารทีหนึ่ง เหลือคอกคุณเดี๋ยว
ขอบคุณ วันนี้ไม่ทัน วันนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันนะครับ
ไม่ทันแล้ว พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำทีละคอก ทีละล็อก ล็อกหนึ่งมีอยู่ 15 ตัว สำหรับแม่อุ้มบุญนะครับ ข้อดีนี่ เอางัวนมนี่มันนมมันดีเหรอ น้ำนมมันดีมั้ง
น้ำนมดี
อ๋อ
น้ำนมหลาย
น้ำนมหลายนะ มันก็เลยเฮ็ดให้ลูก ใหญ่ดีสมบูรณ์แข็งแรงครับ
กินอาหารดี
แม่อุ้มบุญจะเรียกเป็น งัวนมนะครับ งัวนม จะดีนะครับ
ไม่ดื้อ
แล้วก็ไม่ดื้อด้วย งัวบราห์มันลูกผสมมันสิดื้อเนาะ เตะคน <laughs> เวลาฝากท้องอะนะ เวลาฝากท้องฝากไข่นะครับ งัวนมมันบ่ดื้อนะ แต่ถ้าใส่งัวพวก งัวบราห์มันงัวหยังมันจะดื้อครับ บราห์มันลูกผสมลูกกระทบมันดื้อครับ ทำยากนะครับ เนี่ย นี่ลูกผสมอ่ะ นี่บราห์มัน ลูกผสมบราห์มันครับ นี่ฮะ <laughs> ดื้อ เห็นปะ นั่นเห็นปะ นี่ครับ สาเหตุที่ เลือกเอางัวนมมาเป็นแม่อุ้มบุญนะครับ อันนี้ก็ลูกผสมนะเนี่ย ฮะ บีทมาสเตอร์ อันนี้ผสมบีทมาสเตอร์นี่ ไหมเนาะ นี่ครับ เสร็จไปแล้วอีกคอกหนึ่งทำความสะอาดนะครับ 3 โมงกว่า จบภารกิจนะครับ การทำความสะอาด คอกนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากทางช่องนั้นนะครับ ช่องโชกุนฟาร์มนะครับเมื่อนี้ก็ พามาชมวิธีการทำความสะอาดของ มิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับ